อากูซิมบีนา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  อาตุจังกีกาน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 าโด นานานาโด หมดไปอีกนะครับ10,000 กว่าบาทนะครับ <laughs> เรียกได้ว่านะครับ <laughs> โกปะนี่ชัดๆนะครับ <laughs> ไม่มีคำว่า Grow a Garden อีกแล้ว นี่คือโกปะนี่ ยิ่งเล่นยิ่งเป็นหนี้ยิ่งปลูกยิ่งเป็นหนี้ <laughs> ใครบอกว่าเศรษฐกิจพอเพียง การปลูกข้าวปลูกผักเนี่ยจะทำให้เราพอเพียงไม่ครับ <laughs> มาแล้วครับ มาแล้วครับ2ตัวด้วยนะ <laughs> ผมไปรับมาเพิ่มนะครับ นี่คือเจ้าดิโลโซลัสนะครับ ผมขอเรียกงี้นะครับ มาอีกตัวหนึ่งตัวนี้ทุกคนดูนะ ตัวเก่าเนี่ยผมอยากจะบอกว่าตัวนี้เนี่ยรับมาแพงมากๆนะครับ นี่คือเจ้าดิโรตัวเก่า cooldown 4 นาที 8 วินาทีนะครับ เจ้าตัวใหม่ตัวนี้ครับ 100 นะเวล 100 เหมือนกัน 1 นาทีครับ วัด <laughs> มาแบบเขาเริ่มแบบรวดเร็วเลยนะ มาเอาออกให้หมดนะครับ ทุกคนลองคิดดูนะ ถ้าสมมติเจ้าตัวนี้นะครับ เจ้าตัวเก่าเนี่ยเขาบอกว่าจะรีนะครับ cooldown เนี่ย 85 วินาทีนะครับ อ๋ออันนี้คือตัวใหม่เอาตัวเก่าก่อนตัวเก่าก่อนนะครับ นี่ตัวนี้ไม่ติด Rainbow นะครับ เขาบอกว่าเขาจะรี cooldown นะครับ ให้ 75 วินาที ใช่ครับ รี cooldown ให้ 17 รอบ <laughs> แล้วก็ให้ EXP เนี่ยรอบละ 4,000 นะครับ ไม่ว่าจะเป็น cooldown หรือ EXP เนี่ยเขาสุ่มนะครับ ส่งให้กับ Rainbow Rainbow บอกอ้าวลดให้ 75 วิอ่ะพี่ เรียบร้อยครับ รี skill ไปเลย <laughs> รี skill ไปเลย แล้วก็รี skill ปุ๊บเขาแสดงความสามารถนะครับให้ 18 ครั้งนะตัวนี้โหดกว่า เพราะว่าติด Rainbow <laughs> แล้วก็รี cooldown ให้กับเจ้าตัวเก่า 85 วินาทีหรือประมาณ 1 นาทีครึ่ง แล้วก็ให้ EXP เยอะกว่าเก่า 4,000 กว่าพอให้ตัวเก่านะครับ ตัวเก่าก็บอก อ๋อ ready ready เหมือนกัน อ๋อตุ่ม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 เรียบร้อย EXP ไม่อั้นครับ นี่คือ สูงสุดเท่าที่แบบมันยิ่งกว่าครั้งก่อนๆอีกนะครับ คือผมหามานานมาก หายากมากๆ หายากที่สุดในเซิร์ฟเวอร์ ไม่ว่าจะคุณร้านอุปกรณ์ก็ ยังเหนื่อยนะทุกคน อันนี้เรียกได้ว่าผมหาเองด้วยนะครับ แต่ก็ฝากร้านอุปกรณ์แล้วกันนะครับ ให้พี่บิวเนี่ยช่วยหาก็แบบ <laughs> หาไม่ได้อะทุกคน นี่คือความยาก แต่ว่าถ้าพี่บิวหาสัก2วันเนี่ยน่าจะเจอนะ แต่ว่าอันนี้คือผมดวงดีนะครับ ไปเจอเจ้าตัวนี้เนี่ยขายอยู่ประมาณ 10,000 บาทจริงครับ <laughs> ใครจะไม่จับนะครับ ใครจะไม่โดน แน่นอนครับผมโดน <laughs> 10,000 บาทก็มาเถอะนะครับ เรียบร้อย วันนี้ได้คลิปนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกัน ว่า บั๊กไปแล้วนะทุกคนดูล่าสุดเนี่ย ก็คือถ้าใส่ 2 ตัวเนี่ย เขาจะไม่มีที่ลงนะครับทุกคน คือมันรีกันไปรีกันมาจนเห็นไหมทุกคน ready ไป 2 ตัวละ <laughs> เราใส่ทีเร็ก <laughs> ตัว รับ EXP มาหน่อย มา เราเอาตัวเดิมออกก่อนบั๊กไปแล้วนะครับ นี่ครับ Rainbow <laughs> น้ำหนักเนี่ยคือหนักกว่าเก่าอีกนะ หนักอยู่ 74 นะครับ โอ้โห ตัวเก่า 71 นะครับ ซึ่ง cooldown เขาเนี่ยเหลือ 1 นาทีครับ อย่างที่บอกไป <laughs> ซึ่งวันนี้ คือผมอยากจะให้เจ้าตัวนี้เนี่ย เจ้าดีโร่เนี่ย เจ้าตัวเก่าเนี่ยติด Rainbow ด้วย เขาจะได้แบบสลับไปสลับมาแบบรวดเร็วนะทุกคนเวลาเดี๋ยวให้ดูว่ามันจะมีปัญหาอะไรนะครับ เวลาผมจะฟาร์ม EXP นะครับ เราจะมีปัญหาอะไร เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะอ่ะด้านขวาเนี่ยคือน้อง Rainbow นะครับดิโลโฟโซลัสนะครับ ส่วนเจ้าตัวนี้คือ cooldown 4 นาทีเห็นไหมทุกคน เริ่มมองปัญหาเห็นหรือยัง คือมันคูณแบบมันระเบิดได้ก็จริงนะครับ เจ้า EXP ล่าสุด T-Rex ผม <laughs> ฟาร์มไปแป๊บเดียวเนี่ยเพิ่มมา โอ้โห ประมาณ7เลเวลนะครับทุกคน โอ้โห เกือบ100เลเวลภายใน 10 20 นาทีอะทุกคนคิดดู <laughs> คือ โอ้คือถ้าเริ่มตั้งแต่เวล1นี่คือไม่ถึงวันแน่นอนประมาณ1ชั่วโมงอะวัด <laughs> อะไรจะขนาดนั้น อันนี้คือเจ้าดีโรโซลัสเนี่ยก็คือโดน nerf ไปแล้วด้วยนะ แต่ว่าถ้าติด Rainbow เนี่ยก็ถือว่าเหมือนไม่โดนอะไรเลย <laughs> เริ่มแล้วดูนะครับทุกคนดูนะครับว่าเขาจะเจอปัญหาอะไรนะครับลดเจ้าตัวนี้นะครับ มาครึ่งหนึ่ง เห็นไหมทุกคนเห็นอะไรหรือเปล่า ใช่ครับเขาลดมารอบหนึ่งแล้วใช่ไหมในบางครั้งเนี่ยด้วยความที่ cooldown ของเจ้าตัวนี้ไม่ใช่ตัว Rainbow เนี่ย ต้องโดน skill ถึง2รอบ และก็เมื่อโดน2รอบเนี่ยเขาโดนไม่พอนั่นเองนะครับ ก็คือโดนรอบเดียวในบางทีมันก็จะติดขัดไปเลย แต่ว่าบางทีโชคดีนะครับ เจ้า Rainbow นะครับขอเรียกว่าดีโร Rainbow แล้วกัน เจ้าดีโร Rainbow เนี่ยแบ่งมาให้ตัวนี้2รอบ เจ้าดีโรปกติก็จะแบ่งให้กับเจ้า Rainbow ดีโรนะครับ แต่ก็จะสลับกันไปสลับกันมานะ ส่วนเจ้า T-Rex เนี่ยก็จะเป็นลูกหลงนั่นเองนะครับ เวลาเหมือนอ่ะไม่มีที่ลงแล้วอะไรเงี้ยมันเต็มไปหมดแล้วอ๋อมันเต็มไปหมด เหมือนเมื่อกี้ที่มัน bug ไปเลยนะครับ ไม่มีที่ลง เจ้า T-Rex นี่แหละ จะเป็นตัวที่รับ EXP นั่นเองนะครับอ่ะเมื่อกี้ <laughs> คือแบบกระจึงหนึ่งอยู่เลยนะครับ อันนี้คือเกือบเต็มแล้วนะ รอบเดียว ซึ่งเนี่ยถ้าสมมติเจ้าตัวนี้เป็น Rainbow เนี่ย ตอนนี้ก็คือสลับกันไปสลับกันมาแบบรัวๆเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยว Rainbow เนี่ยผมขออนุญาตหาในคืนนี้สักคืนนึงก่อนนะครับ แต่ว่านี่มาให้ดูอีกรอบนึงนะครับ นี่คือการสลับไปสลับมา พอเจ้าตัวที่ดีโลปกตินะครับ นี่ cooldown กลับมาให้เจ้าตัวนี้เห็นไหมทุกคน <laughs> มาให้เจ้า Rainbow และ Rainbow ก็มาระเบิดให้กับตัวเก่า เห็นไหมทุกคนติดขัดอ่ะ เนี่ย คือติดขัดอยู่ 5 วิโอ้ อันนี้ขนาดโดนลด skill ไปประมาณ3รอบนะครับ ประมาณ 4 นาที 3 นาทีกว่าๆอ่ะพอเจ้าตัวดิโลปกติให้ไปอ่ะ Rainbow เนี่ยโดนแค่ทีเดียวนะครับ เขาก็จะ activate นะครับability นะครับทำให้แบบอ่ะโดนเจ้า T-Rex เห็นไหม T-Rex เวล 82 แล้วนะ <laughs> ไวมากอ่ะเห็นไหมทุกคนติดขัดอีกแล้ว ก็คือเจ้า Rainbow เนี่ยให้เจ้าดีโลเนี่ยรอบหนึ่งเรียบร้อยนะครับย้ำว่ารอบหนึ่งเรียบร้อย แต่ว่าเจ้าดีโร่เนี่ยถ้าเป็น Rainbow ก็คงจะสลับกันไปสลับกันมาเรียบร้อย แต่ว่าตัวนี้คือไม่ใช่ Rainbow ก็จะมีปัญหาแบบนี้นั่นเอง เดี๋ยวคลิปหน้านะครับตอนเย็นๆนะน่าจะได้ตอนเย็นๆเลยนะครับ ก็คือน่าจะได้ Rainbow มา 2 ตัวเลยเนาะซึ่งถ้าได้ 2 ตัวเนี่ยเรียกได้ว่าการ nerf ของคุณเจนเดลนะครับไม่มีผลกับผมครับ สุดๆแล้ว นี่คือจุดสูงสุดแล้วครับมันคือจุดสูงสุดของผมแล้วนะครับก็คือเดี๋ยวขอหาเจ้าดิโล Rainbow ตัวนี้ให้ได้ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาปั้น T-Rex Rainbow ต่อแล้วก็หา Rainbow ทุกตัวครับ <laughs> นะครับ Robux เนี่ยคือผมมีเยอะนะก็คือสามารถ skip ตรงนั้นได้นะครับไม่จำกัดแต่ว่าก็ต้องใช้ดวงนะครับ Rainbow ไม่ใช่ว่าจะมาง่ายๆไม่รู้ว่าคืนนี้จะได้หรือเปล่าด้วยซ้ำนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวลงสักตอนเช้าส่วนถ้าตอนเย็นนี้นะครับมี Rainbow ให้ดูนะครับบอกไว้เลยว่ามันกว่านี้แน่นอนมันจะสลับกันรัวกว่านี้นะทุกคนอ่ะอันนี้ก็รัวใช้ได้นะครับแต่จะติดขัดทุกคนดูนะ Rainbow มาแล้วอ่ะโดน1รอบอ่ะโดน2รอบเนี่ยคือต้องโดน skill ถึง3รอบนะทุกคนถึงจะไม่ติดขัดทุกคนซึ่งโอกาสการที่จะเกิดแบบนี้เนี่ยมันน้อยนะครับแล้วแถม T-Rex เนี่ย EXP ก็ได้น้อยด้วยเห็นไหม นี่คือตบกลับไปครับเห็นไหมตบกลับแล้วก็ตบกลับมาอีกทีเห็นไหมติดขัด10วิอีกนะครับซึ่งคำว่า10วินาทีเนี่ยสำหรับผมมันถือว่าค่อนข้างเยอะนะบางทีก็เป็นนาทีเลยนะครับอย่างเช่นเมื่อกี้ก็คือนาทีครึ่งเลยโอเคเดี๋ยวให้ดู combo อีกรอบนึงอันนี้คือตัวปกติเห็นไหมโดนเจ้าตัว Rainbow 100% เพราะว่าเจ้าตัวปกติบอกว่าเขาจะส่งนะครับ17รอบเนี่ยคือต้องโดนบ้างนะครับลด skill มาแล้วก็มาลด skill กลับ <laughs> อันนี้คือโดน skill 4รอบเลยนะตัวปกติเห็นไหมเริ่มวนครับ เริ่มวนนะครับทุกคนเห็นหรือเปล่า นะครับพอวนไปปุ๊บเจ้าตัวนี้ก็มาอีกรอบนึงเห็นไหมก็วนกลับ แน่ติดขัด10วิครับเห็นไหมทุกคนมันมีปัญหานิดเดียวจริงนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องหา Rainbow ให้ได้นะครับในคืนนี้เรามาลองอะไรกันอีกดีล่ะครั้งก่อน Queen Bee Queen Bee Queen Bee เนี่ยบอกเลยว่า combo กับสัตว์ที่ cooldown เยอะๆเนี่ยจะเก่งกว่าเจ้าดีโร่นะดีโร่เขาบอกว่าลด cooldown 75 วินาทีนะครับแต่ว่าเจ้าตัว Queen Bee เจ้าตัวนี้นะครับ <laughs> ลดแบบลดไปเลยน่าจะ combo กับคิซุเนะขี้โกงที่สุดในเกม <laughs> ผมขออนุญาตหาเจ้าคิซุเนะเดี๋ยวค่อยว่ากันตอนเย็นเหมือนเดิมนะครับคลิปนี้คือเป็น pre-order น้ำจิ้มแบบหวานๆฉ่ำๆก่อนไปโรงเรียนนะครับให้ทุกคนแบบ <laughs> กระชุ่มกระชวยได้รอดูนะครับคลิปตอนเย็นนะครับว่าจะคลั่งแค่ไหนนะครับดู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 นี่คือ XP นะที่เจ้า T-Rex ได้รับนะครับย้ำนะตอนแรกเนี่ยก็คือเวล81ครับผม <laughs> เวล84เรียบร้อยนี่คือผมบอกเลยว่าเขามีปัญหาเป็นนาทีนะครับทุกคนคือถ้าเป็น Rainbow 2ตัวเนี่ยเรียบร้อยนะตรงนี้น่าจะขึ้น90หรือไม่ก็100ไปเลยนะครับเพราะว่ามันจะแบบตุ้ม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 สลับกันไปนะครับส่วนถ้ามันยังมีปัญหาอีกนะครับเรามีเจ้าตัวนี้อยู่ออคโตปุสยักษ์นั่นเองซึ่ง combo กับเจ้า Queen Bee ยักษ์ก็ได้เช่นกันนะครับ Queen Bee เขาบอกว่าจะลด cooldown ให้กับตัวที่มี cooldown สูงสุดเจ้า Mimic Octopus เนี่ยก็คือ cooldown เยอะมากๆนะทุกคนอันนี้คือตัวยักษ์เลยนะ cooldown อยู่ตั้ง7นาทีนะ ถือว่าเยอะมากแต่ว่าครับถ้าเขาติด Rainbow เนี่ยน่าจะเหลือสักประมาณ3นาทีก็คือต้องโดนเจ้าดีโร่เนี่ยให้ XP 2 รอบก็น่าจะ Copy ดีโร่แล้วก็เป็นดีโร่ตัวที่3ได้ครับ <laughs> ใช่ครับฟังไม่ผิดตัวที่3 <laughs> อะไรเนี่ย ผมมาอยู่จุดนี้ได้ไงเนี่ยเรียกได้ว่าหัวแถวของแท้แล้วเรียบร้อยคือหัวแถวเก่งที่สุดในเซิร์ฟเวอร์ก็ใช้สูตรนี้เลยนะครับทุกคนที่ทุกคนเห็นเนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูกันเรื่อยๆแบบมันๆนะครับ โอเคในคลิปนี้ก็เป็น preview เล็กๆแล้วก็เอา T-Rex ไปย่อยไหมย่อยทิ้งเลยไหม <laughs> ย่อยทิ้งเลยดีไหม คือจริงๆผมอยากจะเราต้องมาเรียงกันก่อนนะครับว่าเราจะทำอะไรตอนแรกเนี่ยผมว่าจะรีเจ้าดิโลเนี่ยให้ได้ Rainbow ก่อนนะครับคือความฝันของผมเนาะเพราะว่าถ้าดีโร่เป็น Rainbow ทั้ง2ตัวเนี่ยน่าจะ EXP ของตัวอื่นเนี่ยก็คือไม่มีปัญหานะทุกคน2ตัวนี้เขาก็อย่างที่บอกเขาสลับกันไปสลับกันมาหาเจ้า Mimic Octopus เนี่ยก็น่าจะไม่ยากนะครับแล้วก็หาเจ้า T-Rex ก็น่าจะไม่ยากนะครับเป็น Rainbow นะครับส่วนตอนนี้ Rainbow Queen Bee ก็ได้แล้วนี่ประมาณนี้เราลองใส่ Queen Bee ไหม <laughs> ใส่ Queen Bee Queen Bee เนี่ยคลิปก่อนทุกคนผมมีข้อผิดพลาดเล็กน้อยนะครับก็คือเจ้าดีโร่เนี่ยเขาไม่ลด cooldown ในส่วนของตรงนี้เห็นไหมทุกคนเห็น skill 49 วิตรงนี้ไหม นี่คือ skill ที่ 2 ของเขานะครับ second skill นั่นเองนะครับก็คือเขาบอกว่าเขาจะลด cooldown เจ้าสัตว์เลี้ยงของเรานะครับตัวที่มี cooldown เขาเรียกว่ามีวิเยอะที่สุดแต่ว่าดีโร่ไม่สามารถรี cooldown ได้ครับเห็นไหม32 วิก็ต้องรอเลยอันนี้คือข้อเสียของน้อง Queen Bee ข้อเดียวเลยนะครับซึ่งเป็นข้อเสียที่ใหญ่มากๆในการ มาอยู่ในสูตร combo EXP ของเราไม่ได้เลยนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรนะทุกคนผมสามารถเก็บน้อง Queen Bee ตัวนี้นะครับไป combo กับเจ้าคิซุเนะหมาป่าเก้าหางอะไรอย่างนี้มันจะโกงกว่าเจ้าดิโร่1,000,000%นะครับเพราะฉะนั้นสัตว์เลี้ยงใหม่ๆเนี่ยใส่ Queen Bee เข้าไป <laughs> แค่คิดก็รู้สึกแบบอ๋อนั่นคือจุดสูงสุดอะทุกคนคือโอ้ย Queen Bee มันก็คือจุดสูงสุดตัวจุดสูงสุดไปหมดแล้วตอนนี้ <laughs> เจ้า octopus นี่ก็ใหญ่ที่สุดเลยนะผมไม่รู้ว่าใหญ่ที่สุดในเซิร์ฟเวอร์หรือเปล่าแต่คือมันใหญ่มากๆนะทุกคนนะครับ 1% Queen Bee 1%ตัวใหญ่สุด 3% ที่ขี้โกงที่สุด T-Rex 1% ที่ขี้โกงที่สุดโอ้ T-Rex 0.5 ครับ <laughs> เหลือแต่เจ้าตัวใหม่เนี่ยนี่ตัวนี้ <laughs> ยังไม่ได้เลยเนี่ยตัวใหญ่แต่ว่าไม่หานะตัวใหญ่ไม่คุ้มตัวนี้โอเคเมื่อกี้เราใส่ Queen Bee ไปเป็นไงบ้างอ่ะก่อนไปเดี๋ยวเรามาลองดูซิว่าใส่ Queen Bee เข้าไปเนี่ยจะเป็นยังไงเขาจะรี cooldown ให้กับวีที่เยอะที่สุดนะครับนั่นก็คือเจ้า Octopus นั่นเอง6นาทีเนาะส่วนตรงนี้12นาทีที่ถามว่าไม่นับนะครับเพราะเป็นความสามารถ เสริมเข้ามาอันนี้ไม่เกี่ยว นะครับเป็นความสามารถ2อ่ะไม่นับเนาะ Rainbow 14วิพึ่ง2วิไม่รู้เป็น skill ไหนนะพึ่งเป็น skill อะไร ดูซิลด cooldown หรือเปล่า ไม่ใช่ ไม่ใช่ลด cooldown เป็น pollinate ครับนี่ skill นี้ลด cooldown ให้กับปลาหมึก ปลาหมึกลดสิ อ้าว ลดใครล่ะ bug ไปแล้ว <laughs> ปลาหมึกทำไมไม่ลดให้ปลาหมึกอ่ะไม่ลด cooldown โอ้มีปัญหาครับผมคิดว่านะเจ้าผึ้งเนี่ยทำให้มีปัญหานะทุกคนผึ้งเนี่ยเอาไว้ combo กับเจ้าคิซุเนะหรือว่าเจ้าสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเนี่ยขี้โกงกว่าเพราะฉะนั้นสูตรของเราตอนนี้เนี่ยก็คือจะมีแค่3ตัวเท่านั้นนะครับก็คือเจ้าดีโร่ระเบิดให้ดีโร่อีกตัวหนึ่งดีโร่ระเบิดให้กับเจ้าออโตปุสออโตปุสก็จะระเบิดให้ดีโร่2ตัวนี้นะครับก็จะวนไปวนมาแล้วก็จะให้ตัวที่4นะครับเป็นตัวรับเลเวลเขาเรียกว่าเป็นตัวเหลือ <laughs> ตัวรับของเหลือนั่นเองนะครับก็คือน้องไม่รู้จะไปปล่อยใส่ใครเดี๋ยวมันก็ bug ใช่ไหมก็เลยจะเอาเจ้าตัวแบบที่อยากฟาร์มนะครับก็ใส่ลงไปอย่างเช่น T-Rex นะครับที่ผมอยากใส่ไม่ใช่ T-Rex ตัวนี้ เอาเจ้า T-Rex ตัวนี้มานะก็ EXP ที่เหลือนะครับหรือว่าการลด cooldown เนาะแต่ว่าส่วนใหญ่ก็เป็น EXP นะครับที่เหลือก็จะมาลงให้กับน้อง T-Rex นั่นเองนะครับส่วนเจ้า3ตัวนี้ก็วนกันไปวนกันมาเนาะเดี๋ยวเราเอางี้ผมคิดออกแล้วก็คือเราจะหาเจ้าดีโร่ก่อนเป็น Rainbow คลิปที่2คือเราจะหาเจ้ามีมิกซ์นะครับเป็น Rainbow แล้วก็คลิปที่3คือเจ้า T-Rex Rainbow นั่นเองนะครับ จบบริบูรณ์ <laughs> เราจะได้แล้วครับแต่ว่าน่าใช้เวลานานแบบนานมากๆนะครับทุกคนอาจจะเป็น2วัน3วัน4วันที่ผมอาจจะไม่ได้นอนไปเลยก็ได้นะเพราะฉะนั้นฝากติดตามแล้วก็กระทืบไลค์หน่อยแล้วกันนะครับร้านบีบกรก็ฝากหน่อยนะครับ <laughs> จะได้มีสปอนเซอร์ไปซื้อตัว <laughs> นะครับโอเคคลิปนี้เป็น preview คร่าวๆที่บ้าคลั่งที่สุดในช่องของผมเลยนะครับโอเค เอาไว้เจอใหม่คลิปหน้านะครับ ผมรักตัวนี้ที่สุดในโลกเลย